เวลาจะพูดว่าตามสบายเลยครับ ตามสบายเลยค่ะ เหมือนเวลามีแขกมาเที่ยวที่บ้านอย่างเงี้ย จะพูดยังไงมีประโยคให้ดูอยู่สี่ประโยคนะครับ เริ่มจากประโยคง่ายๆก่อน อันนี้ง่ายสุดละ ผมจะไล่ไปจากง่ายไปหายากนะฮะอันแรกเลย help yourself help yourself ช่วยตัวเองอะช่วยตัวคุณเองอะนะอย่าคิดลึกนะฮะ help yourself นะฮะก็คือ ตามสบายเลย มันมีความหมายเท่ากับตามสบายเลย เป็นบริบทที่ใช้คำว่า help yourself ได้นะฮะ อันที่สอง อันนี้ผมว่าน่าจะเคยคุ้นๆหูกันบ้างนะ no worries be my guest no worries be my guest นะฮะ ก็แปลตรงตัวก็ไม่ต้องไปกังวลหรอก แต่ข้างหลังนะ be my guest เนี่ยมันถ้าแปลตรงตัวคือเป็นแขกของฉัน ซึ่งไม่ใช่ มันจะแปลว่าตามสบายเลยนะเหมือนกันนะครับ no worries be my guest อันที่สามผมว่าน่าจะเคยได้ยินเช่นเดียวกัน อันนี้นะฮะ make yourself at home นะ make yourself at home ทำตัวเหมือนอยู่บ้านนะนี่นะฮะก็เท่ากับตามสบายเลยเหมือนกันนะฮะอันสุดท้ายนี่จะค่อนข้างฝ่อมากๆหน่อย เป็นอะไรที่ฝรั่งเขาใช้พูดกัน ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ น่าจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็จำไม่ยาก คือ knock yourself out knock yourself out นะฮะ ก็เท่ากับตามสบายเลยครับ ตามสบายเลยค่ะเเหมือนมีแขกมาบ้านอย่างเงี้ยเออผมขอเข้าน้ำหน่อยได้ไหม ผมขอใช้ดูดูทีวีหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยขอหยิบนู่นกินหยิบนี่กินหน่อยได้ไหมอ่าคุณก็ตอบว่าอ๋อ knock yourself out นะตามสบายเลยครับ ตามสบายเลยค่ะนะฮะวิธีการตอบแบบนี้มันจะมีความคล้ายกับคำว่า by all means แต่ by all means มันจะมีความหมายใกล้เคียงกับพวก yes certainly of course อะไรพวกนี้ที่แปลว่าได้เลยเหมือนกัน แต่จะมีความหมายไปทำนองเหมือนตอบว่าใช่ได้เลยแน่นอนนะฮะ ก็ต่างกันอยู่เหมือนกันนะก็เลือกใช้เอา โอเคนะครับ โอเค thank you have a good day.